สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราช่วงนี้เราแจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับทีเด็ดเราจะไปที่ ยู เอส เอ อเมริกานะเป็น Major League Soccer นะ แอล เอ Galaxy เปิดบ้านพบ Los Angeles นะฮะเจ้าบ้าน แอล เอ Galaxy ถือว่าคะแนนไม่ค่อยดีนะครับที่แปดเลยนะส่วน Los Angeles ดับเจ็ดราคาเปิดมาทีมเยือนต่อครึ่งลูกนะฮะผลงานคู่นี้หกเกมหลังเจอกันมานะครับ Los Angeles ทีมเยือนชนะสามแล้วก็ แอล เอ Galaxy ชนะสามถือว่าผลงานใกล้เคียงสูสีกันนะก็แบ่งอ่ะผลัดกันชนะคนละสามเกมนะครับ มาดูผลงานของ แอล เอ Galaxy ก่อนเย่าเยือนนะสิบเกมหลังล่าสุดชนะสองเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปสี่เกมสี่เกมหลังก็เสมอหมดเลยนะสิบเกมหลังล่าสุดบวกไปห้าเสียห้า ห้าสิบ ห้าสิบนะขอดูผลงานในบ้านหน่อยผลงานใช้ได้นี่นะผลงานในบ้านชนะสี่เสมอสองแพ้สี่นะบวกสี่เสียหกผลงานใช้ได้นะครับห้าสิบ ห้าสิบแต่อัตราการบวกน้อยหน่อยนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาดูทีมเยือนกันหน่อยลอสแอนเจลิสนะฮะสิบเกมหลังล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดเนี่ยเพราะฉะนั้นฟอร์มไม่ดีนะมาต่อเขาอีก แล้วก็สิบเกมหลังล่าสุดบวกไปสองเกมเสียไปแล้วถึงแปดเกมอัตราการบวกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะนะทำไมดักคะแนนดีนะช่วงหลังฟอร์มไม่ดีหรอ แล้วก็ลอสแอนเจลิสเกมเยือนล่าสุดมีชนะสามเสมอสามแพ้ไปหกบวกแล้วสี่เกมเสมอหนึ่งเสียไปห้าเกมตัวเลขเกมเยือนก็ไม่ดี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเย่าเยือนก็ไม่ดีเกมเยือนก็ไม่ดีนะสำหรับทีมเยือนลอสแอนเจลิสนะน่าเชียร์เจ้าบ้านมากกว่าอีกมีราคารองครึ่งลูกด้วย ราคาเปิดมานะครับ แอล เอ Galaxy เล่นในบ้านรองครึ่งลูกได้ หนึ่งจุดแปดสี่ ต่อได้เต็มนะคู่นี้ผมมองว่า Galaxy ช่วงหลังตัวเลขดีผลงานเจอกันมาสูสีมากมีโอกาสจบเสมอได้ลุ้นบอลสองหน้าที่ แอล เอ Galaxy มาพาบวกครับ ส่วนคู่ที่สองก็อยู่ที่ ยู เอส เอ Major League Soccer นะฮะออร์แลนโดเปิดบ้านพบโตรอนโตนะครับเจ้าบ้านอันดับสิบส่วนทีมเยือนอันดับยี่สิบหกราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อหนึ่งลูกนะฮะผลงานคู่ที่เจอกันมานะครับออร์แลนโดชนะถึงสี่เกมในหกเกมหลังส่วนโตรอนโตไม่เคยชนะเลยมีเสมอสองเกมดีสุดแล้วนะฮะ ผลงานล่าสุดออร์แลนโดสิบเกมหลังเย่าเยือนนะฮะแพ้เกมเดียวโหเหนียวแน่นจริงนะเสมอห้าชนะสี่แล้วก็เก็บชัยได้เยอะด้วยรวมแล้วสิบเกมหลังล่าสุดบวกไปหกเกมเสียเต็มเกมเดียวเองโดนหารสามอ่ะอัตราการบวกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะออร์แลนโดเย่าเยือนล่าสุดนะ แล้วก็ผลงานในบ้านครับมีชนะสามเสมอสาม ห้าเกมหลังไม่แพ้ใครเลยรวมแล้วสิบเกมหลังมีแพ้สามเสมอสี่ชนะสามโดยรวมช่วงหลังเล่นดีขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็อัตราการบวกดีนะครับบวกไปสามมีโดนหารสามแล้วก็เสียสามนะก็ถือว่าต่อเยอะโดนหารบ่อยนะครับฟอร์มในบ้านอาจจะ drop ลงสลับอัตราการบวกนะ มาดูทีมเยือนกันหน่อยโอ้โหโตเรนโตฟอร์มไม่ดีนะสิบเกมหลังเก็บชัยได้เกมเดียวเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมสามเกมหลังแพ้ลูดเลยเก็บชัยไม่ได้เลยนะสิบเกมหลังชนะเกมเดียวเนาะแล้วก็อัตราการบวกค่อนข้างน้อยนะครับสิบเกมหลังบวกสองเสมอหนึ่งเสียไปแล้วเจ็ดเกมในสิบเกมอ่ะนะอัตราการบวกไม่ดีนะครับยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะนะ ส่วนโตเรนโตนะฟอร์มเกมเยือนสิบเกมหลังไม่ชนะใครเลยเสมอสี่แพ้ไปหกรวมแล้วสิบเกมหลังยังพอมีบวกบ้าง บวกไปสี่เกมเสมอหนึ่งแล้วก็เสียห้านะครับห้าเกมหลังบวกเกมเดียวด้วยไม่ดีนะฟอร์มแพ้ต่อเนื่องแล้วก็ฟอร์มไม่ดีนะหลุดทะเลนะครับมีโอกาสเสียความมั่นใจสูงนะวันนี้มาเยือนด้วยผลงานเจอกันมาก็ไม่ดีนะครับมีโอกาสโดนอีกนะ ราคาเปิดมาออร์แลนโดต่อลูกหนึ่ง หนึ่งจุดเก้า นะครับต่อถ้ารองก็ หนึ่งจุดเก้าหก นะถ้าต่อครึ่งก็ลูกอ่ะ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ราคานี้ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดเฉือนชนะลูกเดียวก็กินหูหนึ่งแล้วนะครับผมว่าถ้าใครมั่นใจนะว่าชนะเกินลูกหนึ่งก็ลูกนึงเลยส่วนผมจะไปครึ่งคุบลูกแล้วก็หนึ่งลูกนะครับคิดว่าสองราคานี้สวยจิ้มได้ฮะทีเด็ด ยู เอส เอ Major League วันนี้ชอบตามกันมาได้นะคู่แรก แอล เอ Galaxy เจอลอสแอนเจลิสนะเจ้าบ้านดูดีนะผมว่านะก็มีโอกาสจบเสมอรุ่นบอลสองหน้าที่ แอล เอ Galaxy ได้ครับส่วนคู่ที่สองผมมองว่าโตเรนโต มาเยือนไม่น่าจะรอดนะออร์แลนโดผลงานดีนะก็จัดราคาเจ้าบ้านนะถูกสุดครึ่งคุบลูกแล้วก็หนึ่งลูกได้ครับชอบตามกันมาได้วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ